สวัสดีแล้วสู่ช่อง Aceto Channel นะทุกคน วันนี้ผมมี คลิปนี้เป็นคลิปไกด์แนวทางสอน จัดทีมลงบอสลิงน้ำแข็งนะครับหรือลิงธาตุน้ำนั่นเองนะครับ มันมีธาตุน้ำมาแล้วตั้งแต่แรก แล้วมันเป็นน้ำแข็งครับตอนนี้ ก็บอสตัวนี้ ตีไม่ยากครับตีไม่ยากนะครับเพราะมันเป็น เป็นอีเวนท์ที่เล่น ตีบอสให้เลือดบอส เหลือ น้อย เท่าไหร่ก็ได้ เพราะมันให้เราตีเรื่อยๆ ให้บอสตายรอบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมมีทีมที่ตีผ่าน เลยนะครับ เป็นแบบทีม work มากนะครับ ก็จะเป็นทีมของ กายภาพแล้วก็เวทนะครับ หมดเลยนะ อ่ะ มาพูดถึงทีมกายภาพที่จะ เล่นได้นะครับ ก็จะเป็นทีมสี่ดาวนะครับแต่สามดาวอาจจะไม่ได้จัดนะครับ ทีมนี้คือทีมที่เน้น damage เร็วเป็นหลักนะครับ damage เร็วเป็นหลักแล้วก็ รองมาก็จะเป็น damage ตีช้าเป็นหลักนะครับ อ่ะเริ่มตัวแรกนะครับ ตัวละครใหม่มารีวิวกันเลยดีกว่า ก็
精霊の力、
น้องเมจัง
とくと味わいなさい。
ที่ผมไปลองมาตั้งแต่
いなず
ก็ที่ผมไปลองมานะครับ ตัวละครนี้ อยู่ใน tier S นะครับ tier S คือตัวละครที่ มีประโยชน์ ได้ไม่มากแต่มันมีประโยชน์มาก เพราะมันจะเป็นตัว damage ที่ สาย สายจอกนะครับ เป็นสายจอกนะ หรือสาย Lancer มีประโยชน์ damage หนักหน่วงกว่าตัวอื่นแล้วนะครับ อ่ะ skill แรกของน้องก็จะ ถ้าน้องเลือดเยอะ ก็จะตีแรงขึ้น คือ skill นี้ ขั้นแรกอ่ะมันจะ ถ้าเลือดเราน้อยนะ มันจะหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ถ้าเราเลือดเราเยอะมันจะประมาณ สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันทำให้น้องแรงขึ้นเลย ต่อมา น้องจะมี skill เพิ่ม buff ให้ศัตรูเป็นเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ คือทำให้มี buff อันนี้ buff เป็นเหมือน รูปกลมๆ เหมือนรูปตายตรงนี้นะครับ ก็สอง skill นี้ มันจะแรงตาม อันเนี้ย skill เบานะครับ แล้วก็นี่คือ skill แรง คือ เราไม่มีตัว sup ก็ได้ มันก็สามารถสู้ได้แล้ว แต่มันจะเบาหน่อย
の力、とくと味わいなさい。
ถ้าเรามีตัว sup มันจะดีมากทำให้น้อง
いいな。
ยืนยืนนานได้ขึ้นนะครับ ส่วน sup ที่แนะนำให้ใส่นะครับ มันก็จะมีหลักๆก็จะเป็นสายฟ้า อ่า buff buff เพิ่ม buff เพิ่ม skill ธาตุให้ให้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มกายภาพให้น้องด้วย ทำให้น้องตีแรงขึ้น ใช้ skill แล้วแรงขึ้น อ่ะ ส่วน skill ผมจะแนะนำเป็น skill skill แรกก่อนนะครับ เพราะมันจะแรงขึ้น skill ที่สองน้องจะเพิ่มด้านความเร็วโจมตี แล้วก็ด้านเกราะให้ให้เพื่อนในทีมนะครับ skill นี้ ถ้า up ไปอีกขั้นหนึ่ง skill อีก skill ใหม่ของน้อง น้องจะตี damage เยอะแล้วมีสถานะพิเศษให้น้องนะครับ คืออันนี้ผมไปยืม ไปยืมอันนี้มานะ มันจะมีการเช่า เช่าอาวุธ เช่า skill ในเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนนี้ อ่ะ ผมไปยืมไปเช่ามาทำให้น้อง damage แรงขึ้นนะครับ อ่ะ ส่วนอาวุธน้องจะมีประโยชน์ด้านเพิ่มสายฟ้าให้น้อง และเพิ่มกายภาพให้น้องนะครับ เป็นหลัก ส่วนสร้อยผมก็ใส่เป็นสร้อยต้านธาตุน้ำนะครับ มันทำให้น้องไม่ตายง่ายนะ เดี๋ยวอธิบายของทองของเงินของน้ำตาลของบอล silver แล้วก็ gold แล้วก็แลมโบให้นะว่าแต่ละชิ้นมันมีพามีค่าอะไรบ้างนะครับในในในเกมนี้นะครับ ส่วนคิดเป็นตัวเชียร์ เอส เอส
ほら、
ที่นิยม
目線を上げて。
การใช้งานมาก
私の
หนึ่งคิด
絶対に離さないで。
เอามา เหมือน skill น้องเลย ถ้าคิดเลือดเยอะก็จะตีแรงขึ้น ก็จะพยายามเพราะ skill นี้ cooldown สิบห้า วิ พยายามอย่าให้คิดเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบ ไม่นั้นคิดจะตีเบาขึ้น ส่วน skill นี้ตีทำให้คิดได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นเป็นเวลา สิบสอง วินาที เป็น skill เพิ่มความเร็วโจมตีให้ให้คิดเราตีเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ช่อง sup แนะนำให้เป็นกายภาพหมดเลยก็ได้ มันจะทำให้น้องตีแรงขึ้นนะครับ ส่วนอาวุธก็จะเป็นอาวุธอะไรก็ได้ที่มันเพิ่มกายภาพให้น้องนะครับ อันนี้ผมเอาอาวุธเพิ่มกายภาพ แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าบอสมี buff น้องจะตีแรงขึ้น กายภาพแรงขึ้นอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะมีดีสำหรับสองตัวนี้มีค่าประโยชน์มากเลย เอริกาจัง
エリカちゃんのショーはまばたき禁止よ。
เอริกาจังเอามาเน้นด้าน
離さないでね。
sup กายภาพให้ตัวเอง แล้วก็ buff ให้ buff ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายน้องจะทำให้สายกายภาพตีแรงขึ้น ก็ตัวนี้เลือดเยอะไม่ปกติ เพราะน้องน้องเป็นตัวเหมือนแท้งถึงแท้งนิดนึง อ่ะ ส่วนช่อง sup แนะนำให้เป็นกายภาพล้วนๆนะครับ ล้วนหมดเลย ช่องซับให้ใส่เป็นกายภาพนะ เป็นรูปหมัดสองอัน ทำให้น้องตีแรงขึ้นนะครับ ส่วนแถวหลังจะเอาตัวอะไรก็ได้ที่เป็นกายภาพหรือสายซับมาใส่ก็ได้นะครับ เช่น ตัวละคร ตัวละครตัวอื่นสามารถเล่นได้นะครับ ของสายสายสายกายภาพนะ สำหรับใครที่อยากรู้ ก็สามารถใส่ช่องซับก็คือเมซิลิก็ได้ หรือออควาก็ได้นะครับ หรือน้องอลิสก็ได้ น้องอลิสนี่ตัวดีตัวเด่นนะครับ ที่เล่นได้เหมือนกัน แต่ผมไม่เอามาลงเพราะผมรีวิวตัวน้องนี้ไปก่อน มันก็เท่ากันแหละครับ มันสามารถเล่นกันได้นะสองตัวนี้ เอามาแถวหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวน้องชิรุที่เป็นตัวซับ มาแนวหลังได้ ก็เล่นได้หมดนะครับ ในทีมนี้ ก็ผมเอาดัตมาเพื่อเผื่อมีใครตายก็จะเอาดัตเป็นตัว damage หลัก damage รองนะครับ มิลิโอน่าก็เหมือนกัน damage รอง อ่ะทีมเวท ทีมเวทผมจะอธิบายให้ฟัง ทีมเวทนี่ มันจะซับซ้อนกันหน่อย คือผมไปลองเอาตัวของเอมิไปลงแล้วมันไม่ work แต่มีวิธีที่จะ work ได้ก็จะเอาเป็นเอริกาจัง
してみる？
มาเล่น สิ่งที่ทำไมเอาเอริกาจังมาเล่นนั่นเหรอ เพราะน้องมี buff
可愛すぎる踊り子、その名はエリカちゃん。
buff ที่แรง แต่ทุกคนยังไม่รู้ว่า buff น้องมี buff ที่ประหลาดกว่านี้นะครับแป๊บหนึ่งผมหาตัว
可愛すぎる踊り子、
ก็ น้องเล่นได้
その名はエリカちゃん。
เหมือนกัน ให้สังเกตนะครับ skill ที่สองของน้องอ่ะ มันจะเป็น buff กายภาพ buff กายภาพใช่ไหม แต่ skill นี้ อ่า ให้สังเกตยนยนต์ดีกว่า ยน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 ก็จะมี skill buff สายเวทนะครับ buff สายเวทให้ในทีม น้องเขาก็จะมีเว็บ buff สายเวทเหมือนกัน เดี๋ยวผมก็เช็คกันมันเป็นสายเวทจริงไหมอ่ะ สายเวท สิ่งที่ผมเพิ่งรู้มาจากการที่ผมเล่นมา มาดูกันว่า เอาง่ายๆ ทีมนี้เป็นทีมที่บางกว่าทีมกายภาพ เพราะน้อง เพราะตัวเวทจะบางเกือบทุกตัว มีตัวแท้งตัวเดียวที่ไม่บางคือ
よしよし、もう大丈夫ですよ。
เอาวิทเอาวิทเลือดเยอะ
ですからその、そろそろ仲直りいただけると。
แล้วเป็นตัวแท้งกึ่งแท้งกึ่ง damage ด้วย ก็สามารถมาเล่นได้นะครับ อ่ะ มาลองเล่นทีมกายภาพก่อนนะครับ
このスバ。雪星は
ทีมกายภาพ
これで
นี่ อันนี้คือการแรงขึ้นแล้วนะครับ อ่ะ มี buff แล้ว
ついてこれるかな。かわいい。
อาวุธจะตีแรงขึ้นนะครับ อ่ะ ตีมิดด้วย
かわいい。
อันนี้จะช้าหน่อยนะ อุ้ยน้องเลือดเหลือไม่เยอะแล้ว
強いんだから。
แต่จะแรงตรงดาม damage ไม้ตายนะครับ
捕まえられる。
ที่คิดมา อ่ะมี buff เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะ Resistance
エリカちゃんに。
อันนี้เอริกาจะไม่ buff นะเนี่ย เห็นไหมมันจะแรงมากเลยครับ damage เยอะมาก น้องจะตายแล้ว ช้าไปก่อนหน่อยอ่ะ
消えなさい。
น้องตีแรงขึ้นมา อ่ะน้องตายไปแล้วครับ
惜しかった。
ก็แล้วแต่ว่ามันจะมีแล้วแต่ดวงนะว่า damage คือใคร อ่ะเห็นไหม ก็ประมาณนี้ อ่ะ
言葉好きなんだ。
ก็ damage คือหลักคือ ผมเคยทำไปถึงหนึ่งแสนนะ damage ของน้องอ่ะ เคยไปทำถึงหนึ่งแสนด้วย แต่อันนี้เป็น เป็นแบบว่าน้องตายก่อนเลยไม่ได้ทำถึงหนึ่งแสนนะครับ อ่ะ ต่อมาลองทีมเวทต่อครับ ทีมเวทที่ลงได้คือทีมนี้ อ่ะ มาดูนะครับ ฟูเมโกะเอามาทำอะไร เอามาทำ damage นะครับ อันนี้ก็จะมาทำ damage เหมือนกันนะ ไป let's go อันนี้คือแก๊งตระกูลเมกุมินะครับ ทั้งนั้นเลยที่จัดมา อยู่แถวหลังนะ ไม่ใช่แถวหน้า
私がお相手します。
ตีไปก่อนครับ
私の攻撃。
มี buff attack นิดนึงแต่มันจะ buff มา buff เฉยๆนะ
はあ、
buff โล่ไปครับ
それ。
ติดคีด้วย damage จะไม่แรงครับ มันจะแรงตรงท่าไม่ตายนะ
かわいい。
ติดคีด้วย มันจะติดคีง่ายอย่างนะ
攻撃してても
อาจจะไม่ติดคี
すぐ楽になり
โอ้โหช็อตด้วย
かわいい。勝負よ。終わりにしましょう。怖いかな。
มาดูว่าเอริกาจะ buff ไหมครับ น้องยุนยุนใช้ท่าก่อน หมื่นหนึ่งนะครับ ท่าแรงมาก อ่า มาดูว่าจะ buff อะไรนะครับ buff กายภาพ
私の攻撃。
มันจะมีท่าหนึ่งที่ buff เวทนะ
かわいい。
มันจะไม่ได้ buff เวทท่าไหน มิดไปก่อนนะ
覚悟してください。
แล้วรองเท้าให้รองเท้าตี ไม่มัน มันจะตีไม่เร็วนะครับ เมื่อกี้
よ。
ติดคีด้วยครับ เอริกาติดพิษแหละ
甘く見ないで。
เอาเอริกามาลงได้
甘く見ないで。
จบ เอริกามาลงได้นะครับ เพราะเอริกามันดีมาก แต่มันต้องไม่รู้ว่า skill ไหนที่ buff เวทนะ
一緒にクエスト行きたいな。
ก็ประมาณนี้นะครับ มัน damage หลักก็จะเป็นยุนยุนและแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้กับทีมเวทนะครับ ที่จัดขึ้นมามีทั้งหมดสองทีม ใครที่ยังไม่ ยังไม่แบบว่ายังไม่ผ่าน เอ่อ เลือดมันน้อย ไม่ผ่านก็เล่น normal ไปก่อนก็ได้นะครับ normal มันง่ายมาก ก็ประมาณนี้
可愛らしい
ถ้าไม่มีน้องเมย์
か。
เอาตัวอื่นมาเล่นได้นะครับ
多めに見てください。
ตัวน้องเมย์ตัวแจกก็เล่นได้ แต่มันเล่นยากหน่อยแล้วกันนะ เอาง่ายนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คลิปอีเวนต์กอริลล่าน้ำแข็งนะครับ ก็มีแค่นี้ ก็สามารถจัดทีมมันได้ หรือ
好きなメニュー
อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำมาครับ สายฟ้ามีหลายตัวที่เล่นได้ ก็หลักๆคิสคิสสายฟ้าที่ผมได้มาแล้วมันก็เล่นได้ อ่า ตอนนี้วิทจะไม่มีสายฟ้านะครับ สี่ดาวยังไม่มีเลย ไม่นิยมอย่างเล่น หรือ อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าผมไม่ได้ คือ นี่ด้านสายฟ้าเล่นได้เหมือนกัน
色が揃ってれば。
เป็นตัวลดเกาะ เกาะต้านทาน กายภาพให้บอสนะครับ แล้วก็มีชิรุอันนี้เล่นได้เหมือนกัน
まさか周りが喜んで
เป็นตัวซับที่ดี
くれる人がいるなんて。
ในท่าสายฟ้า
踊り
เล่นได้เป็น tier ดีมาก มิดิโอน่าก็เล่นได้เหมือนกัน
この格好、なかなかいいじゃないわね。
ถ้าบอสมี buff ถ้าบอสมี buff มันจะตีแรงขึ้น
美しい私にぴったり。
ก็เล่นกับน้อง น้องสายฟ้าได้เลย น้องเมย์ได้เลยนะครับ ส่วนเอมี่ เอมี่ยังไม่มีท่าสายฟ้ามา เลยยังไม่นิยมเอามาไปเล่นทีมเวทนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เลย ผมได้มาหลายตัวแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับ ไว้เจอกันนะครับ ตัวอ่ะโคเมโกะก็เล่นได้เหมือนกันนะ
してたこと
ถ้าโคเมโกะเลือดเยอะ
増えちゃったね。
ก็จะตีแรงหน่อยอ่า skill แรงหน่อยนะ ก็ประมาณนี้ครับแบบคลิปไกด์
困りご
แนวทางจัดทีม
襲来イベントが。
ของอีเวนต์ใหม่นะครับ ไปเจอกันนะครับทุกคน bye ครับ
可愛らしい赤ちゃんが。